ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUDAN
ดวงวิญญาณแห่งสามพักเอ๋ย โปรดช่วยเอาเหล็กร้อนนาบลิ้นและฝ่ามือของเขาที เพื่อที่เขาจะได้ไม่สามารถแต่งเรื่องโกหกได้อีก คำถามคุณก็คือเผ่าอัฟจินแห่งซิโกเนียใช่หรือไม่
ใช่
คุณเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวของเผ่าพันธุ์ใช่หรือไม่
ก็อาจจะนะ
ในฐานะทาสแล้ว การต่อต้านเจ้านายนั้นให้อภัยไม่ได้ แต่ว่านายก็ได้กำจัดเขาไปเรียบร้อยแล้ว ว่าไง จะลองพิสูจน์ตัวเองดูไหม
ฉันพนันว่าเธอจะไม่ส่งฉันไปลานประหารแน่นอน การแสดงเปิดฉากที่ยิ่งใหญ่งั้น
บาปของเราร้ายแรงขนาดไหน
คุณนั้นเกลียดและอยากจะทำลายโลกนี้
ถ้าเกิดมาแค่ตายแล้วจะเกิดมาทำไม
ตาย
ด้วยมือของตัวเองหรือเปล่าล่ะครับ
<laughs> สมมุตินะ นี่ฉันแค่สมมุติเอาเองว่า ทุกครั้งที่ฉันทอยลูกเต๋า ถ้ามีโอกาสที่ผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็ ถ้างั้นฉันก็ยินดีที่จะเดิมพันด้วยสักตา